ไปเก็บมะเขือ มะเขือ สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าและก็น้องมังกรอีกแล้วพี่น้อง พี้ลูก พี้ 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 มาพี้ เก็บมะเขือพี้ มา โส่งสิหลุดแล้วนะ มันคือโส่งเพิ่น เพิ่นพัดเอา ที่แท้โส่งเอื้อย นี่ลูก นี่ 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 นี่มะเขือ นี่มะเขือพี้ ปงลง ปงลงกะละมังนะ ปงลง ปิดเอามะเขือนะ โอ้โห รู้จักอีกได้ผู้พี่น้อง เก็บเอา อยู่ไสอีกลูก เอาอีก เอาอีก เก็บเอาอีก นี่ นี่พ่อสิบอกนี่ นี่ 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 เห็นบ่ โดย เก็บเอา โอ้ เก็บเอาแล้วลูก นั่นแหละ นั่นแหละ บ่แม่น เออ โอ้ เก่งอีหลี เออ เอา เออ โดย ใส่อีก ใส่อีก เหลียวหา เหลียวหา โอ้ เก่ง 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 เก็บมะเขือไปซุปพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ลูก นี่ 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 อันนี้เอา เออ นี่พร้อม เออ ใส่อีก เหลียวหา เหลียวหา เหลียวหาลูก เหลียวหา เห็นอยู่ หล่าเห็นอยู่ เออ เก็บเอา ป๊าด เก่งอีหลีลูกข่อยพุ้นนะ ฮู้จักอีกพุ้นนะ เก็บมะเขือก็เป็น โอ้โห เก่ง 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 พี้ลูก พี้ พี้ ย่างอ้อมไปทางนั้น อ้อมไปเบิ่งทางนั้น อ้อมไป อ้อมไป นี่พี่น้องมะเขือ นั่นนะลูก นั่น นั่นนะ นี่ นี่ เก็บเอา เก็บเอา นี่ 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 นี่ลูก นี่ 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 เออ นี่ล่ะ นี่ เนี่ย โอ้ย บ่จกเข้าไปปานนั้น เอาละ เอาละซะ นี่ลูก เดี๋ยว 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 ปงลงก่อน ปงลงก่อน พ่อสิบอกนี่ นี่ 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 พี้ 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 เออ เออ ไปเอา ไปเอา ในไสลูก ในไส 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 ไสบักหล่าเห็นในไสลูก ไส ไส เออ นะ เอาโลด เอา ปิดเอา โอ้ เก่ง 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 นั่นน่ะ ตัวในนะลูก ตัวในนะ อยู่ในนะ อยู่ในนะ ส่องเบิ่ง ส่องเบิ่ง ใส ใส โอ้ มันน้อย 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 บ่เอา บ่เอาก็ตามลูก โตนั้นมันน้อย พี้ๆ เอาโตพี้ เรียบร้อย เรียบร้อย น้อยก็บ่น้อย หมดแล้ว หมดแล้ว ได้หลายแล้ว พอบ่ บ่พอ ใส เหลียวหา คันบ่พอ ใสลูก ใส ใส โอ้ย มันน้อยโพด มันน้อยโพด พี้มาเอาต้นพี้ มาเอาต้นพี้ ถือมา บ่เอาก็ตามโตนั้น เรียบร้อย หมดนะ น้อยใหญ่บ่เกี่ยว น้องกรเอาอย่างเดียว ไปต้นพี้มา ต้นพี้มา มันบ่มีหนามพี่น้อง ก็เลยให้เพิ่นเก็บ เออ ต้นนี้แหละ หาเอาโลดบัดนี้ เออ ปีนเอา ปีนเอา ใส เอา ยื่งมาเบิ่งดู ยื่งมาเบิ่งดู ยื่งมาให้พ่อเบิ่งดู เออ เก่ง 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 เออ หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วเพิ่นว่า ใส พ่อคือเห็นเต็มอยู่ พอบ่ พอบ่ เหลียวมา เหลียวมา พอแล้ว พอแล้ว เออ ก็เอาติล่ะ เออ แล้วปีนเอา ใส ใส เห็นแล้ว เห็นแล้ว พู้นน่ะ พู้นน่ะ มันหยาบโตนี้ ดึงก็บ่ได้ ดึงแฮงๆ ดึงแฮงๆ ลูก เออ โอ้ เก่ง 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 น้อยก็เอาหมดนี่ ขอแต่เห็น อ้าว ว่าแต่แม่นเห็น ใสลูก ใส ใส เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว มาเบิ่ง พ่อเบิ่งก่อน มันมีหนามอยู่บ่ บ่มีเนาะ โอ้ เก่งอีหลี ใส ใส ให้พ่อเบิ่งดู ป๊าด ได้หมากใหญ่อีก เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว เขาเอาไปเลย พู้นเด้ลูก พู้นทางนอก พู้นทางนอก นี่ นี่ทางนอกนี่ เออ นี่ นี่ พอแล้วปะ ปะ พอแล้วบัดนี้ หลายแล้ว เข้าเฮือน เข้าเฮือน ไปทางใด เข้าทางใด พอแล้วลูก ไว้เก็บมื้อใหม่นำ มันหลายแล้วเด้ ผู้กินบ่หมดแล้วปะ ยังม่วน ยังม่วน ใส เอาหาเบิ่งเองซะ ใส่ลูกใส่ โอ้ เก่งอีหลีพู้นน่ะ ป๊าดโต เก็บมะเขือให้พ่ออีก พ่อบ่ได้เก็บนำซะ หยังลูก มีใบมันก็บ่เอาอีกได้พี้ มีอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว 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 โอ้ย มันน้อยกะด้อ บ่เอาอันน่ะ บ่เอาลูก บ่เอา บ่เหลือ ดับ ดับ เอาหมด บ่เกี่ยว <laughs> เอาแต่ข่อยเห็น ไปพ่อ ไปบัดนี้ไป มันหมดเลยเด้ บักหล่าเอาหมดเลย ไป ไป เร็วๆ ลุก ว้าย บ่มีหมาก มันเลยเด็ดใบมันบ่ ไปเด้อ ไปเด้อ ไป ไปเบิ่งมะขาม ไปเบิ่งมะขาม ไป หลายต้นอยู่พี่น้อง ได้เก็บกินตลอดเลยมะเขือนี่ดกดก ต้นนี้ก็กำลังสิเป็น กำลังเริ่มเป็นดอก บ่ได้ บ่เอามาเล่นนี่เด้ จักหน่อยขี้ดินถืก ไป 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 ไผสิเอาขี้ดินมาเฮ็ดหยัง มา ถิ่มขี้ดินนะลูก โดย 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 ถิ่มดินนะ ถิ่ม ถิ่ม อย่าเฮ็ดใส่มัน อย่าเฮ็ดใส่มัน มาเด้อ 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 เอาถือไป ถือไปเฮือน ถือไปครัว ถือไปครัว ย่าง ย่าง เออ ไปย่าง ย่าง ย่าง เบิ่งทางพี้ พี้ ย่าง มาเด้อ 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 เออ ว่าจะกิน ไป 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 มา มา ปง ปง เด้ มะขามเฮาก็มีแหละ โดย ใส่ลูกใส่ ได้ยินอยู่ป้าเอิ้น ครับ ต้มมะเขือสุก บอกป้า บอกป้าไหมลูก จะไปไส มา มา พ่อสิเฮ็ดมา ไปล้างน้ำ มา ไปล้างน้ำมา ล้างน้ำไป มา มา พ่อเปิดใส่ให้มา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อเปิด เดี๋ยวพ่อสิเอาลงให้ ปิดออกบัดนี้ นี่ปิดอันนี้ เบิ่ง เบิ่ง พ่อสิพาเฮ็ด นี่ ปิดออกนี่ ปิดเร็ว ปิดเป็นอยู่ นี่ ให้มันเป็นอันนี้เด้อ นี่เอามะเขือนี่ลูก มะเขือนี่ บ่แม่นมะขาม ปิดออก เร็วๆ ปิดออกดู ปิดเป็นอยู่ หืม ปิดเป็นบ่ นั่งเบิ่งแล้วปิดบ่เป็น บ่คืออันปิดเอาในต้นมัน <laughs> ในต้นมันดึงเอา ดึงเอา
น้ำ น้ำ
โดย น้ำ น้ำลูก คลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องมังกรแด่เด้อ ฝากเบิ่งฝากชมหลายๆ สบายดี ถูหญ้า ถูหญ้า ถูหญ้าก่อน